อ่าตอนนี้ผมได้เซตไอเทมใหม่ของยอนแล้วนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหโคตรดีเลยเก่งไว้มากเลยนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับ เราออกธนูตีไกลขึ้นมาชิ้นแรกเลย ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะกดตรงที่ว่ามันจะมี damage เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งร้อยนะปนมาด้วย เอาง่ายๆคือตัวไหนที่ต้นเกมมันตีเบาๆนะครับ แต่ว่าตีไวตีรัวอย่างยอนอย่างราวิลเนี่ยนี่ใช้ดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการกดใช้ไอเทมเนี่ยเวลามีไฟปุ๊บกดได้เลย คือมันจะทำให้เรายืนอยู่ห่างจาก roam ได้มากกว่าปกติ เพราะว่าเวลาเรากดแล้วเนี่ยเราจะวิ่งไวไง เราก็จะวิ่งเข้าวงไฟทันนะครับ แถมตีไกลด้วย ตัวล้วงก็จะล้วงเราลำบากขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าหากเราโดนเปิดเนี่ย แล้วก็กดใช้ทีเนี้ยเราก็จะวิ่งไวไง เราก็จะวิ่งหา position ในการยืนได้ไวขึ้นนะครับ เอาที่ใช้ก็มานี้นะครับ ไม่ต้องงก เราเปิดไฟปุ๊บเนี่ยเรากดใช้ได้เลย cooldown แป๊บเดียวเอง จากนั้นไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เราก็จะขึ้นดาบคีขึ้นมานะ พอเราได้ดาบคีปุ๊บเนี่ยยอนก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มไล่ฆ่าคนได้ละ จากนั้นเนี่ยเราก็จะขึ้นจากเกราะเล็กขึ้นมานะครับ เอาจริงเนี่ยยอนใช้แค่จากเกราะชิ้นนี้เนี่ยก็พอนะ แล้วก็ไปรัดขึ้นดาบแดงได้เลยนะครับ ซึ่งพอยอนมีดาบแดงแล้วเนี่ย มันจะทำเอ่อ combo คู่กับ passive นะครับ ซึ่งจะทำให้ยอนในตอนนี้เนี่ยตีฮิตละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โกงมากเลย เอาเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ย พอรวมกับ damage ทุกอย่างนะลูดไปทิ้งเนี่ยต่อให้เป็นแท้งนะเลือดหายไปต่ำๆอ่ะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแรงมากเลยนะครับ ซึ่งพอมาตีแรงขนาดนี้เนี่ยทางเราไม่ต้องออกก็ได้นะ <laughs> ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปซื้อเกราะเกิดเลยก็ได้นะ ถ้าหากตังเหลือนะครับ หรือว่าไฟมันนานเนี่ยค่อยกลับมาเปลี่ยนจากเกราะเล็กเป็นธนูฟ้านะเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู combo ยอนกับตีมี่กันนะครับ บอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ย combo ที่โกงมากนะ เพราะว่ายอนเนี่ยมันเกิดช้าใช่ไหมพอมีตีมี่เนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เก่งไวขึ้นด้วยอ่ะดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ เริ่มเกมก็ยิงเปิดหาตามไปก่อนนะครับ <laughs> แต่ว่าเหมือนจะไม่โดน อ่าแล้วก็ในส่วนของ rune ที่ใช้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เป็น rune เอ่อ crit damage สามสิบหกนะครับ แล้วก็มีติด rune ดูดเลือดมาสองเม็ดด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ใช้ทารอนนะครับ เราต้องมีติด rune ดูดเลือดมาสองเม็ดนะ แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็เปิดแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะยิงธนูอีกรอบนึงนะ อันนี้ยิงเช็คตำแหน่งนะครับ โอ้เจอครับ ไปเจอทางฝั่งฟ้าเขาเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเขาจบรอบการฟาร์มเนี่ยเขาจะจบทางเลนบนนะ เกมนี้ผมกดมาสองคนกับคุณโอที่เล่นซาต้านะครับ เกมนี้ได้ดิวี่ครับ มา roam ให้ด้วย combo ตอนนี้เนี่ยยอนกับตีมี่นี่โกงมากเลยนะครับ ถ้าจะเล่น combo นี้เนี่ยต้องแบนเอลสูนะ แต่ว่าทีมเขานี่แบนเอลสูให้แล้วนะครับ เกมนี้เราก็เล่นได้นะ
An ally has been
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้ซาต้าครับ double kill เลยเยี่ยมเลยครับตรงนี้
Our Dragon Lane Tower Is under attack.
แวนนี่กดดันหนักแฮะ ต้นเกมก็ต้องยอมรับนะครับว่ายอนนี่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เพราะงั้นนี่ถ้าได้ซาต้า mage เนี่ยจะดีมากเลยนะครับ ให้ซาต้าเนี่ยคอยรับต้นเกมให้นะ เกมจะไม่เสียนะครับ แล้วก็ skill ตีมี่เนี่ยโหสวยมากเลย <laughs> เป็นระเบิดลูกแมวนะ ไฟนี้ on ด้วยนะครับ โอ้โหเท่เกิน แต่ว่าทีมก็เห็นชัดด้วยไปเนี่ย <laughs> เอาละครับ โอ้คุณโดบอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ
Defeated.
แหมเอาเรื่องเกิน อ่าตรงนี้กลับเข้าเลนครับ พยายามรัดคลิปด้วยนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอเคครับ ได้ทุกตัวครับตรงนี้
Dragon and Slayer have appeared.
มาครับต่อที่มังกรครับ โอ้โห นี่เคลียร์ไว้จัดเลยนะ โอ้เสร็จทางแวนเรียบร้อย <laughs> อันนี้ทุกคนเห็นไหมครับว่าผมจะอัพ skill หนึ่งขึ้นมานะ อันนี้อัพมาเนี่ยเพื่อเคลียร์ creep เลยนะครับ จะทำให้เรารัด creep ได้ดีขึ้นนะ หาตังค์ไวขึ้นนะครับ มันช่วยให้เราฟาร์มไวขึ้นไง แต่ว่าถ้าหากอัพสองนำเนี่ยก็จะเน้นก่อกวนเป็นหลักนะ แต่ก็ต้นเกมถ้ายอนเนี่ยอัพสองนำมันก็ไม่ค่อยได้อะไรครับ เพราะมันไม่ใช่ timing ของยอนอยู่แล้ว นอกจากบังเอิญจริงอะที่แบบ skill สองไปแล้วลาได้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเน้นที่ใช้ skill หนึ่งเออเร่งฟาร์มซะมากกว่านะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตัวนี้ดันออกไปนะครับ เพื่อให้ลาได้ง่าย ขึ้น
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ตีมี่นี่มา boost ตังค์ให้ผมเนี่ยได้ร้อยแปดสิบสองโกนะ อ้าวกินกบแวบๆครับตรงนี้ เข้ากลางก่อนครับ หาตังค์ก่อน
The Vita are more than just burly soldiers.
ตรงกลางนี่เคลียร์ไว้มากนะแข่งไม่ทันเลยครับ เอาละครับ ตรงนี้มีไฟนะครับ เปิด ulti แล้วไล่ยิงเลย โอ้ ได้ทางแวนครับ เยี่ยมเลย
An ally has been defeated.
และนี่ได้เรียนไล่มาครับ
Enemy has been defeated.
ไปกวนก่อน เวลาเพื่อนเราเลือดน้อยอ่ะ เราพยายามเดินแทรกขึ้นไปก็ได้นะครับ ช่วงต้นเกมอ่ะ เพราะว่าเขาไม่เอาเราอยู่แล้ว ตอดป้อมก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> ยุกยิกดีนะครับ อ่ะ ตอนนี้ธนูใหม่มาแล้วครับ
Under attack.
The Iron
ข้างบนเนี่ ยคลิปโดนเคลียร์แล้วนะครับ เราเข้ากลางนะ
The ballista.
โอ้กิงกบ ulti ล็อกผม
I shall never relent.
วิ่งหาเพื่อนเลย แต่นี่นะคอยบวกครับ แล้วมายิงตรงมุมนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับอันนี้เนี่ยถ้าหากเราใช้ธนูใหม่นะครับเราจะเลือกมุมยิงแบบนี้ได้นะแต่ว่าตะกี้เนี่ยมุมมันค่อนข้างใกล้นะครับเราก็ไม่ต้องใช้ธนูก็ได้ เอาง่ายคือมันจะทำให้ carry เนี่ยสามารถเลือกมุมยิงแปลกๆได้นะ
Team has destroyed a tower.
บานี่ได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมไปรับเล่นกัน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Sun's power is endless.
โหเพื่อนเปิดไฟแล้วครับ เดี๋ยวผมรอรับก่อน โหโดนไล่มาครับตรงนี้ และนี่เรียงเป็นแถวนะ <laughs> รัวๆครับเรียบร้อยตรงนี้ โอ้แต่ว่าไม่ได้คิวเลย ตะกี้แบ่งกันไปครับซาต้าได้สองอ่าตีมี่ได้หนึ่งนะ
Nice assisting.
Your team has destroyed a
เดี๋ยวเราต้องรอเอ่อดับคีก่อนนะครับ damage เราถึงจะเริ่มมานะเพราะว่าเราใช้เป็นรูนลำเขตนะครับ ต้องมีไอเทมสักมาสองชิ้นน่ะเราจะเริ่มโหดละ รอเคลียร์คีข้างบนนะครับตะกี้เคลียร์ยังไม่ขาดนะ ตรงไหนที่มันอยู่ในโซนอันตรายเนี่ยเก็บ skill สองไว้ด้วยนะครับ อย่างน้อยก็เอาไว้ขัดเขาได้นิดนึง
I shall never relent.
แล้วก็คลิปนี้มีสองเกมนะครับแต่ว่าอีกเกมหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้พากนะถ้าหากใครสนใจดูนะครับก็ กดไปดูช่วงประมาณนาทีที่สองของคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาครับตอนนี้ดับคีมาแล้วครับ นี่ห้านาทีเองนะเนี่ยได้ดับคีแล้วนะครับไอเทมสองชิ้นละ
The sun's power is endless.
ตรงนี้มีไฟครับไปครับกดธนูแล้วเข้าไปเติมเลย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ลูดกันรัวๆครับโหกิ้งกบพยายามจะรวบผมครับแต่ว่าไม่มีคนตามครับเรียบร้อยครับนี้
Double kill.
ปาครับตอนนี้ทีมเขาตายไปสามครับเอาป้อมกลางกัน
Ultimate.
โอ้มูหลามาทางขวาครับ เฮ้ยได้คิวแล้วตรงนี้ วันเดอร์ต่อครับแต่วันเดอร์ไม่มี ulti ครับเรียบร้อยครับตรงนี้ double kill เลย
Double kill.
damage เล็กๆที่ได้จากธนูใหม่นะครับอันนี้ก็ทำให้ยอนเนี่ยมี damage เยอะขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ combo ธนูใหม่กับ
Destroyed a tower.
เอ่อเจาะฟ้านะครับอันนี้นี่ไม่ทับกันนะเวลาลูดทีเนี่ยก็ damage ก็จะขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ธนูฟ้านี่ก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับทีละร้อยเหมือนกันแต่ว่าหักเกาะก็เหลือประมาณแปดสิบ ก็รวมกันสองอันก็ damage ก็จะวิ่งอยู่ประมาณเอ่อร้อยหกสิบร้อยแปดสิบประมาณนี้นะ แล้วยอนมันรูดหลายทีไง อันนี้ถือว่าออกมาแล้วคุ้มไหมนะ <laughs> แต่ก็ออกดาบแดงคุ้มกว่าอยู่ดีนะครับ ดาบแดงมันแรงมากเลยถ้าได้ออกนะ บางคนก็ไปเล่นสายธนูใหม่นะครับบวกคารอนนะครับบวกจอฟ้านะแต่ผมว่าขึ้นดาบแดงดีกว่า <laughs> นะครับ เล่นง่ายกว่า damage มันถึงครับลูดทีนี่ใครจะตายเนี่ยโหโดนลูดทีนี่แตกเลย โอ้แล้วนี่เพื่อนวิ่งไวครับกดธนูวิ่งตามแล้วกัน <laughs> เรียบร้อยครับตรงนี้ปิดกิ้งกบได้ครับ
Dominating.
Cannoneers have spawned.
Feel the sun!
Onslaught.
เกมค่อนข้าง snowball นะครับตีมี่นี่บูตามให้เพื่อนได้เยอะเลย
Your team has destroyed a tower.
ผมยืนฟรีมากเลยตอนนี้
Double kill.
<laughs> ยืนลูดยืนลูดอย่างเดียวเลย
An ally has been defeated.
วันเดอร์ครับโอ้โหแล้ววันเดอร์เจอลูดครับ เรียบร้อย
Legendary.
<laughs> แรงจัดเลย
Assisting. Dragon and Slayer have evolved.
นี่ยังไม่ได้ดับแดงเลยนะครับเกมจบแล้ว
Double kill.
ผ่านแปดนาทีเอง
アレス。
โอเคครับจบเกมครับค่อนข้าง snowball ครับเล่นดีกับทุกคนเลย คือ combo เอ่อซาต้าตีมี่แล้วก็ยอนเนี่ย ค่อนข้างได้ผลทุกช่วงเวลานะช่วงต้นเกมซาต้าคอยทำเกมให้นะครับช่วงกลางเกม late game เนี่ย เออซาต้ายังเก่งอยู่แล้วก็ยอนก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะแล้วก็พอ late game ปุ๊บเนี่ยยอนจะเป็นตัวแบกนะครับ คือตีมี่จะเน้นชนก็ได้หรือว่าจะเน้นชุบก็ได้ครับได้เหมือนกัน และคือยอนเป็นตัวที่ใครก็รู้ครับว่า late game มันเก่งมากเลยและยิ่งมีตัวกันที่ดีอย่างตีมี่เนี่ยโอ้โหตายยากมากเลยนะ เพราะงั้นนี่ combo นี้ใช้แต่หลังได้เลยนะครับก็ลองไปเล่นดูนะ เกมนี้ เอ็ม วี พี ก็เป็นของคุณโอนะครับ เล่นดีจัดเลย แล้วนี่ฟอร์เรนหลุดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ฟอร์เรน damage สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> ในนี่ดูการเงินครับที่ถูก boost ขึ้นมานะตอนนี้เงินผมนี่แปดพันเลยนะครับส่วนเออวานเนี่ยเงินแค่สี่พันเองนะ เร่งตังขึ้นมาไวมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอ่าผมพยายามเก็บเมตตีมี่อยู่นะ เอาจริงนี่ผมกะ เอออยากได้เกมยอนนะครับที่มันนานกว่านี้หน่อยแต่ว่า <laughs> ก็เก็บไม่ไม่ทันนะครับก็เลยอ่าลองเล่นสองเกมนะครับแล้วก็คัดเกมมาแล้วกันเกมนี้ก็น่าจะโอเคมั้งได้เห็นความสามารถของธนูใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของเอ่อเซตนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะทำอีกรอบแล้วกันแต่ว่าเอาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน perfect แล้วนะเล่นง่ายด้วยนะครับแล้วก็ damage ถึงด้วย ก็หลักสำคัญนะครับถ้าอยากเล่น combo นี้ให้ perfect เลย มีโรมติมี่มี mage เป็นซาต้าแล้วก็แบนเอลสูสามอย่างนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นตามกันดูแล้วกันนะครับ
Prepare to engage.
อ่ะมาต่อเกมที่สองครับเกมนี้ผมอาจจะพากนิดเดียวพอนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวว่าจะพากคลิปหนึ่งนะครับเกมนี้ก็ทำเกมยอนไว้สองคลิปเลยแต่ว่าเกมนี้น่าจะไม่ได้พากลงนะ เกมนี้นี่เราเจอกับซิปด้วยนะครับเป็นเกมต่อเนื่องกันเลยแล้วก็ผมกดเจอเดวี่สองเกมติดเลยนะครับ เซตฮีโร่นี่คล้ายๆกับเกมที่แล้วนะ <laughs> ทำเป็นกับกดทีมห้า เกมนี้นี่ชนกับฮายาเตะนะครับ เกมนี้ต้นเกมไม่ค่อยจะทำอะไรสักเท่าไหร่
The sun's power is endless.
อายานี่ไปไหนก็ไม่รู้นะ
Feel the sun!
เกมนี้เจอมุลาดป่านะครับ ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะมุลาด เอ่อเล่น jungle นะครับ
Onward!
ทีมเขาจบเลนบนนะ
First blood!
ใครที่ดูเกมนี้อยู่เนี่ยก็รายงานตัวด้วยนะครับ <laughs> บางทีนี่ผมมีหลายเกมเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหนนะอาจจะมีลงแบบเป็นเกมที่สองแบบนี้นะครับ เห็น skin ตีมี่อะไรนี่ก็อยากได้นะ ต้นเกมก็เน้นฟาร์มไปนะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Dragon and Slayer.
มีคนที่พุ่มนะครับโอ้มุมนี้ครับมุมหากินเลยเนี่ย ไปครับวันนี้โอ้โหเรียบร้อยครับกระเจิงเลย
An enemy has been defeated.
ต้นเกมนี่ไม่มีใครเอาซาต้าลงได้เลยนะ
An enemy has been defeated.
เรียกได้ว่ามาสามตัวสี่ตัวเนี่ยก็บินได้นะครับ ไม่มีบินตกเลย เพราะว่ามันอึดเพียงพอครับต้นเกม damage ทีมเนี่ย damage ไม่พออยู่ละ
Double kill. Triple kill.
โอ้เมาสามเลยเหรอโหเกิน
By the sun!
เดี๋ยวเข้ากลางก่อนครับตรงนี้ หาตั้งเลยเล่นะถ้าเราได้ฟาร์มก่อนนะครับ ยอนนี่ใช้เวลาเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย
What did you eat?
ตีมี่มาบู๊ตังให้นี่คือแบบผมได้เงินเยอะมากเลยอารมณ์แบบว่ากองหนึ่งอ่ะเหมือนมีคีปเพิ่มอีกครึ่งตัว
The Vita are more than just burly soldiers.
Slayer has been defeated.
ตาต้านี่ไปดักลิเลียนะ โหสิบกิ้งมาตรงนี้ โอเคครับได้ไป
Defeated an enemy. Double kill.
ยิงแต่ทีนี่ลุ้นนะเนี่ยลุ้นว่าจะได้คิวหรือเปล่า <laughs> damage มันจุกจิกมากเลยนะ เดินบนเหลือแค่ลิเลียนะทีมเขาเพิ่งเกิดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
พอบนเคลียร์เสร็จก็กลับเข้ากลางนะครับเล่นหาตังค์
I shall never relent.
ถ้าเราได้เคลียร์ไวๆอ่ะเราเข้ากลางได้นะแต่ว่าถ้าหากตรงไหนเราเคลียร์ช้าเนี่ยอย่าเข้าตรงกลางนะครับไม่คุ้มกันเลือดผมน้อยฮะโอ้ยซิปสวยจัดโหตรงนี้เรายาก กัดฟันแล้วครับ เรียบร้อย
You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้คุณโอรอดครับแต่ผมตายโอ้ไม่รอด ลิเลียที่เขาต่อนะ
Shut down.
Welban Gor Yamban.
มาครับเกิดแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวมายื้อตรงกลางให้ครับ
An enemy has been defeated.
ดวงต่อได้ไหม
Your team has destroyed a tower.
Not so fast!
ลิเลียเลือดน้อยนะครับ เลือดซาได้เลย
Feel the sun!
Your team has destroyed a tower.
ธนูใหม่นี้ผมจะกดก่อนเข้าไฟอย่างเดียวนะถ้าเป็นช่วงเอาป้อมอะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่กดเลยนะ
Dragon has been defeated.
ยกเว้นตอน late game มากๆนะครับถึงจะกดหรือไม่ก็แบบเลือดป้อมเขาเหลือน้อยมากๆอะแต่จริงยอนนี่มันก็ยิงนอกระยะได้อยู่แล้วนะครับแต่เวลามีธนูใหม่เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันตามเพื่อนค่อนข้างไวครับหลักๆเนี่ยไม่ค่อยได้ตีไกลสักเท่าไหร่นะได้เอ่อเอามาเน้นวิ่ง ไวมากกว่า
The Bida are more than just burly soldiers.
What did you eat?
ตอนนี้เงินผม สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะตรงกลางสี่คนนะครับถ้าเปิดไฟก็ใส่ได้เลยนะตอนนี้ผมรวย
The sun's power
มาครับตอนนี้ดับคีมาแล้ว
is endless.
ขึ้นไอเทมตามสเต็ปเลยนะโอ้ โหตีมี่เปิดสวย
You have defeated an enemy.
จัด
Ultimate.
เกมเริ่มไหลแล้วนะครับตอนนี้นาทีที่หกแล้ว
An enemy has been defeated.
พอได้ดับคีนะโอ้โหรูดมาเลย
You have defeated an enemy.
damage ตอนนี้นี่ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรูปปั๊บนี่แตกกันนะ
Your team has destroyed a tower.
By the sun!
ต่อล่างครับตอนนี้ไม่มี flicker นะระวังมาหลอดด้วยนะครับตีมี่มีล้ามอ่ะไม่รู้
Team has destroyed a tower.
Not so fast!
โอ้มาหลอดมาครับโอ้โหช็อกสวยจัดแต่ว่าโดนล้างครับเรียบร้อย
Ultimate.
เดี๋ยวขึ้นดับแดงต่อเลยนะครับ ระยะยิงของยอนตอนนี้นะมันไกลมากเลยจะเห็นได้ว่าผมไม่ค่อยโดน damage เลยนะครับ ยืนอยู่ในที่ปลอดภัยเอ่อสุดๆเลยแล้วก็จ่าย damage ได้นะครับ
For the final hunt.
แต่ว่าตอนนี้ข้อเสียเลยคือได้เหรียญยาก เพราะว่า damage ตอนจบเกมอ่ะมันสู้สายมีทารอนไม่ได้แต่ถามว่าเก่งกว่าไหมเก่งกว่าเยอะเลย เพราะทารอนเนี่ยแค่ยิงแท้งขาดนะครับก็ทำ damage ไปแบบเซตของเลือดแล้วอะทำ damage แปดร้อยแล้วอะ
Dragon and Slayer have evolved.
เพราะงั้นเนี่ย damage ตอนจบเกมจะเยอะกว่านะ ถ้าหากใครจะเน้นเอาเหรียญเนี่ยเล่นสายนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากเน้นเอาชนะเนี่ยเล่นเซตเนี้ยดีเลย
Dark Slayer has been summoned.
อ่ะตอนนี้ดาครับถูกปล่อยทางเลนบนครับ แล้วก็ดันอีกทางหนึ่ง ข้างบนนี่สี่คนนะ เอ๊ะแต่เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจเลนล่างแฮะผมแอบไปขโมยป้อมแล้วกัน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
มา ครับตัวนี้อุ้ยหายาเลือดน้อย
Your team has destroyed a tower.
ไปครับตรงนี้ เฮ้ยได้อยู่
An enemy has been defeated.
<laughs> อันนี้หิว เรียบร้อยเลย
Triple kill. Onslaught.
แต่ดวงนี้ก็เหมือนจะหิวเหมือนกันนะ
Executed. Ultimate.
ยังไงดวง โอ้ เรียบร้อยครับพี่เกมพลิกไปเนี่ย
Shut down.
มาครับเกิดแล้วครับตอนนี้การเงินเราเนี่ย แปดพัน กว่านะ เอาจริงนี่คือพยายามจะยื้อนะครับ เพื่อ
Cannoneers have spawned.
หาคลิปที่มีดาบแดงนะเพราะว่าไอ้คลิปตอนแรกเนี่ย เกมตะกี้จบก่อนที่เราจะได้ดาบแดงนะครับเกมนี้ผมพยายามยื้อเกมด้วย ก็เลยพยายามหาเรื่องตายเฉยนะตะกี้ แต่กลายว่าด้วงนี่ไปตายตามด้วยนะ นิดเดียวครับได้ดาบแดงครับอีกสองร้อย มาหลอดมาอีกแล้วครับ เอ้ยมาหลอดนี่ถึงด้วย
An enemy has been defeated.
โหซิปมาครับ โอ้โหเรียบร้อยแต่ว่าดาบแดงมาไม่ทัน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไม่ได้โชว์เลย ครับดาบแดง
Double kill.
มาหลอดยังอยู่นะ มาครับรุ่นมาหลอดครับโอ้โห
Ally has been defeated.
อันนี้แรงจริงแรงจริง
You have defeated.
เอาโอเคครับจบเกมครับ
Ace.
เล่น combo นี้จบง่ายจบได้มากเลยเพราะว่า combo มันดีมากเลยครับ ตีมี่นี่ตอนนี้เนี่ยทั้งค้ำทั้งซับแบบสุดจัดเลย ย้อนจากตัวขาตายเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายนะ ต่อให้เจอแบทแมนใหม่นี่ก็ไม่ได้เอาย้อนง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าพลาดปุ๊บเนี่ยตีมี่ก็คอยชุบได้นะ เกมนี้ก็เป็นเกมต่อเนื่องกันเลยนะครับได้ เอ็ม วี พี ไป
The sky is my bow, and the sun is my arrow!
เกมนี้ผมยิงเยอะนะเดี๋ยวดู damage นะครับ damage ไม่เยอะเท่าไหร่นะ damage อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากมีทารอนเนี่ย damage น่าจะขึ้น สามสิบ นะ เนี่ย damage สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะว่ามันไม่มีทารอนไง มันไม่มีเอ่อไปลดเลือดต้นนะครับ ก็เลย damage น้อยหน่อย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.